The Room Maker ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดินเข้าไปจ่อกล้องเลยเหรอเมื่อกี้
อ่าอะไรนะ จ่อกล้องเลยครับ
อ่าครึ่งวันนี้เราจะบอกงี้แล้วกันคือ เราได้ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วกันคุณผู้ชม
ครับ
แล้วมันมีสิ่งที่น่าสนใจคืออย่างนี้ เวลาที่คุณผู้ชมสนใจบ้านของ Theroommaker
อ่า
มันมักจะมีองค์ประกอบของ ห้า อย่างนี้ไหมอย่างแรก
อย่างที่หนึ่งคือ
facade หน้ากากบ้านอ่ะเรามักจะมีความแตกต่างสวยงามเสมอ
คนหลายๆคนเพิ่งรู้จัก facade ก็ตอนที่ดูรายการ
อ่า
Theroommaker นี่แหละอ่าปกติไม่ได้คิดว่าเฮ้ยบ้านเนี่ยมันสามารถทำหน้ากากมาครอบหรือเปลี่ยนแปลงได้
ใช่ใช่ เออทำอะไรได้ทำให้มันบ้านมีความแตกต่างแล้วกัน อย่างที่สองก็คือ space
space อ่ะ
space เนี่ยเราจะมีการเจาะใช่ไหม
โอ้โห ลูกค้านี้แซวทุกคนเลยว่าถ้าไม่เจาะช่องเนี่ยไม่ใช่
ว่า
Theroommaker
ใช่ใช่มันเป็นเสน่ห์ไปแล้วเนาะการเจาะช่องแสงก็จะทำให้แสงมากขึ้น
นะครับผม อ่าถ้า
รู้สึกโอโถง รู้สึกโปร่งโล่ง
space มันเปลี่ยน
อย่างที่สามเป็นเกี่ยวกับฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆอ่ะพวกแบบฟังก์ชันไม่ต้องพูดถึงอะไรอลังการนะ
ก็คือประโยชน์ใช้สอยนั่นเองนะครับผม
ใช่ครับผมเช่นเราทำอะไรอะครัวในบ้านอย่างเงี้ยอ่ะเราทำครัว
ครับ
pantry ในบ้าน เราทำหลังบ้านให้น่าใช้งานมากขึ้น
basically เลยก็คือว่าสวยแล้วต้องใช้งานได้ดีด้วยนะครับผม
เออ ใช่นะครับอ่ะสามฟังก์ชันไปแล้วสี่สไตล์ครับ สไตล์แต่ละหลังนี่
อืม
ชัดเจนไปเลย Little Tokyo ก็สไตล์มูจิไปเลย
อืม
modern ก็มาบ่อย
ครับ
loft ก็ชัดเจน
อ่า โดยส่วนใหญ่อะเมื่อก่อนคนก็ชอบอะไรที่เรียบง่าย
ใช่
modern เรียบง่ายหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นรายการที่ต้องทำคอนเทนต์มานำเสนอ
อ่าอ่าครับ ใช่
ก็เลยพยายาม create สไตล์ขึ้นมาให้มันดู
ใหม่ๆ
อ่า ให้มันดูน่าสนใจ
และคราวนี้ตามที่คุณชอบดูกันก็คือมาสู่ข้อสุดท้ายข้อที่ห้าก็คือเกี่ยวกับ
ครับผม
material เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ที่เรามาทำคลิปเจาะลึกไปในแต่ละคลิปนั่นแหละ
วัสดุ อ่า ต้องบอกว่าเราบริการเรื่องออกแบบ
ใช่
อ่า แต่คนดูรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำรับเหมาหรือเปล่า ไม่ได้ทำนะครับแต่ต้องบอกว่าพื้นฐานการออกแบบที่ดีคุณจะต้องรู้จักวัสดุ
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ อ่านะครับ
หรือแม้กระทั่งเจ้าของบ้านก็ต้องรู้จักวัสดุ เพราะว่าจะได้มีการแนะนำหรือว่า
ทำกันบ้านต่อ
อ่า หรือบอกให้ผู้รับเหมาเลือกใช้แบบไหนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ่าฮะ ห้าองค์ประกอบนี้เราจะพูดทำไมใช่เพราะวันนี้เรามีเพื่อนคนหนึ่งแล้วกัน
นั่นน่ะสิ เฮ้ย
เรียกว่าเป็นแบบเชื้อเชิญท้าทายมาเจอกันหน่อยได้ไหมผมก็มีอยู่ที่ที่หนึ่งที่อยากจะโชว์เหมือนกันแล้วเขามีห้าองค์ประกอบนี้ครบ
อ่า ครับผม
อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปพบกับ Britloft อีกแล้ว
เดี๋ยวแล้วทำไมเราไม่ไปหาเขา เราจะมายืนอยู่ อันนี้ก็คือมอเกษตร
ใช่เขานัดเราแถวนี้แล้วกันก็คือเดี๋ยวเราจะไปกันที่ Britloft แถวเกษตรพหลเราจะไปพบกับคุณแกรนนะครับจาก
ครับ
Britloft นั่นเองเดี๋ยวเรานั่งรถกันไปกันเนาะ
อ่ะ เดี๋ยวเราอยู่เกษตรอยู่
ใช่เราอยู่เกษตรตอนนี้
หาอะไรกินก่อนไหมที่คุณบอกว่าเพื่อนที่คุณจะมารับเนี่ย
เกิน ใช่
ตอนนี้เขาไปทำอะไรอยู่
เป็นไง เขาจะไปเรียกรถอะไรมารับเราเนี่ยผมก็ไม่เคยนั่งคันนี้เหมือนกันเขาอาจจะมานั่งให้เราเราเอาสิบล้อมารับเราให้มันยิ่งใหญ่อลังการไงใหญ่พอไหม คันนี้อ่า มาแล้วสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเคอ่ะแล้วเรานั่งไหนกันดี ใกล้ชิดกันมากนะครับเอาสวัสดีคุณเกณฑ์อีก
ครับ
สวัสดี
ทีนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าอันนี้คือคุณเกณฑ์จาก
สวัสดีครับ
Britloft นะครับอ่าคราวที่แล้วเราไปดู
อ่า
Britloft ที่เป็นตัวทาวน์โฮมไปแล้วแต่เดี๋ยววันนี้อุบไว้ก่อนใช่ใช่แต่วันนี้อุบไว้ก่อนว่าจะพาไปดูที่ไหน
อ่าที่ลาดพร้าว ทำไมอ่ะ
อ่าก็ตอนนี้เราอยู่เกษตรไงเดี๋ยวให้ให้คุณเกณฑ์เล่าก่อนวันนี้เรียกรถอะไรมารับเนี่ย
อ๋อ
อันนี้รถรถ
เป็นรถ
Move Me เป็นตุ๊กตุ๊กไฟฟ้านะครับ
ครับ
ตุ๊กตุ๊กไฟฟ้าเรียกผ่านแอปพลิเคชันทีนี้
อ๋อโอเค ก็คือก็คือผมสามารถโหลดแอปมาได้เลยแล้วก็เรียกตุ๊กๆแบบนี้มาได้เลยเพื่อให้ไปที่โครงการ
ใช่เลยใช่เลย ถูกต้องครับ
Britloft หรือไปที่ไหนก็ได้อย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับเขาจะมี
อ๋อ
route อยู่เนี้ยรอบๆเกษตรมันมีมันมีหลาย
ครับ
route
ครับ
ตัวรถเอง concept เขาก็คือเขาอยากจะรักโลกอะนะก็เลยเป็นแบบ
อ่า
อ่า
รถตุ๊กตุ๊กไฟฟ้า
ครับ
อ๋อ
ทีนี้ทีนี้พอเรารู้จักไอเดียเนี้ยด้วยความที่
ครับ
location ของเรามันอยู่ใกล้ใกล้กับมอเกษตร
ครับ
อ่าฮะ
กลุ่มลูกค้าเราเราอยากให้แบบเขารู้สึกว่ามันมันเดินทางง่ายจากเกษตรอะ
อ่ะตอนนี้ถ้าอย่างนั้นนะเราเดี๋ยวเราจะไปกันที่ไหนนะครับ
ไปที่ Britloft โครงการ Britloft เกษตรพหลครับ
ครับ
อ๋อก็จะเป็นโครงการใหม่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคแล้วถ้าอย่างนั้นทำไมเราถึงพาผมมาเนี่ยอันนี้ก็คือจะพูดถึงทำเลไหมตอนนี้
ใช่ทำเลห้านาทีเองจากมอเกษตร
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
เออ
แล้วจากมอเกษตรไปห้านาทีแล้วแล้วแถวนี้มีใกล้อะไรอีกไหมครับ
รถไฟฟ้าสองสายแล้วเนาะ
โอเค
รถไฟฟ้า
ก็มีฝั่งวิภาวดีกับฝั่งพ่หล
ใช ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าจริงๆต้องบอกว่ามอเกษตรนี่มันสะดวกสบายอยู่แล้วแหละ
ใช
อ่าฮะ
่
ผมมาคุ้นชินกับพื้นที่แถวนี้
ครับผม
อ่าฮะ
เพราะว่ามางานเกษตรแฟร์บ่อย
อื
อ่าก็จะ
<laughs>
ม
รู้ว่าแบบเอ้ยโรงพยาบาลก็อยู่อย่างนี้
ครับ
อ่า
อ่าโรงพยาบาล
มีโรงพยาบาล
วิภาวดีทางด่วนออกไปทางรังสิตก็สะดวก
ได้ได้
ครับ
นะครับผมแล้วก็ห้างสรรพสินค้าของกินอะไรแถวนี้มีครบ
อ่ะก็คือจะอยู่ในเส้นที่ว่าใกล้เส้นเกษตรนั่นแหละนะครับอ่ะใครที่มองหาที่อยู่อาศัยละแวกนี้อยู่เดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่าบ้านแฝดที่คุณเกณฑ์จะพาไปเลือกอ่าจะเป็นยังไงนะเรียกว่าเป็นการเดินทางมาที่สบายๆแล้วกัน
ครับ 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 ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โครงการนะครับ Britloft เกษตรพหลแล้วนะ
อ่าตัว
ใช่ครับ
ครับอ่า
นี้นี่เฟสใหม่เลย
ใช่
ใช่
ค่อนข้างที่จะดูแบบว่าอยู่ได้จริงสบายเลยเพราะว่าพื้น
เลยครับ
ครับ
ที่ดินเนี่ยอยู่ที่ประมาณตะกี้ผมเดาว่าประมาณสี่สิบตารางวาใช่ไหมครับ
ใช่ครับสามสิบแปดวา
อ๋อสามสิบแปดซึ่งรูปแบบอันนี้เราพามาดูอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นบ้านแฝดนะครับบ้านติดกันสองฝั่ง
สามสิบแปดวา อืม
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็มีพื้นที่ดินข้างๆไว้สำหรับทำทรงทำสวนอะไรได้
ถูกต้อง ใช่ครับ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเรามาให้คุณแกนพาไปเจาะรายละเอียดดีกว่าใช่ไหมว่าวันนี้เราจะพาไปดูอะไรบ้างนะครับอ่าอย่างแรกแน่นอนมาซื้อที่อยู่อาศัย
ครับ
ครับ
ก็ต้องขอบอกสเปคก่อนแล้วกันอันนี้จะเป็นบ้านแฝดขนาดสามชั้นครึ่งนะแล้วก็จะมีสามห้องนอนสี่ห้องน้ำหนึ่งห้องอเนกประสงค์แล้วก็มีครัวไทยด้วย
อืม ครับ
ใช่ครับ
นะครับอ่าเรามาเริ่มจากพื้นที่ข้างหน้าก่อนดีกว่าว่าอันนี้จะเป็นพื้นที่บริเวณจอดรถใช่ไหมอ่าก็จะจอดรถได้ประมาณสามคัน
หน้ากว้างแปดเมตร
โอ้หน้ากว้างแปดเมตรเลยรองรับไฟได้สามเฟส
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมครับไฟสามเฟสมันทำอะไรได้แล้วก็มีเพิ่มอะไรได้บ้างครับ
ไฟสามเฟสก็รองรับ อี วี Charger นะครับ
อ่า
อ๋อโอเคก็ก็เป็นก็เป็นพลังงานทางเลือกนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ก็คือ
สำหรับอาถ้า
provide ไว้สำหรับอนาคตเลยถ้ากรณีมีอนาคตใครจะซื้อรถไฟฟ้ามาก็ไม่ต้องไปขอไฟสามเฟสให้ยุ่งยากแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
อ่า
ผมถามในเชิงดีไซน์ดีกว่า
ครับ
ครับ
ปกติเนี่ยโครงการจัดสรรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
เราหายากมากเลยที่จะลงทุนรั้วไฟฟ้าที่เป็นรั้วแบบพับอืมซึ่งเนี่ยมันใช้งานได้จริงนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าโครงการอยู่ติดกับถนนสัญจร
ครับ อืม ครับ
ครับ
ถูกต้อง
ถ้าต้องจอดแล้วมาเปิดมันจะไม่สะดวกอ่า
ใช่ครับ
อ่า
ทีนี้เอ่อพวกทาวน์โฮมหรือว่าบ้านแฝดเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องรั้วพับมากเพราะมันกินพื้นที่
อืมอืม ครับ
ใช่
อันนี้ก็ใช้เป็นตัวนี้
ก็ได้เป็นรั้วไฟฟ้าเลื่อนไปเลยเปิดปิดแล้วก็ใช้รีโมทอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ๋อโอเค
ทีนี้เราทำแอปพลิเคชัน smart home ไว้ก็คือสามารถตั้งเวลาได้ด้วยคือไม่ต้องหยิบรีโมทอีกอันหนึ่ง
อืม ครับ
สั่งจากมือถือก็ได้อย่างเงี้ยครับ
อ่าก็คือตั้งเวลาเปิดปิดได้เลย
อ๋อก็คือ เข้าใจแล้ว
ใช่ครับ
อย่างต่อมาตัวโครงการให้เป็นคอนกรีตสแตมป์แบบนี้เลยป่ะครับเฮ้ยเจ๋งมากและอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนะก็คือว่าหลายคนซื้อบ้านแล้วชอบไปต่อเติมอะไรพี่
ครับ ใช่
หลังคาโรงจอดรถ
หลังคา
อ๋อครับซึ่งที่นี่ก็จะมีการต่อเติมหลังคาไว้ให้
ใช่ครับครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เรียบร้อยเลยนะก็จะมีความสวยงามนั่นแหละนะครับและถ้าพูดถึงตัวไฟสามเฟสอันนั้นนะครับไหนๆเราพามาดูลักษณะของบ้านแฝดสามชั้นครึ่งแบบนี้
ครับ
สมมติถ้ามีไฟสามเฟสไม่ไม่ใช่แค่ อี วี ชาร์จอย่างเดียวหรอกสมมติถ้าผมอยากจะทำเป็นธุรกิจอยากจะเปิดเป็นโฮมออฟฟิศอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เนาะ
ครับ โอเค ได้เลยทำได้เลยครับ
ไฟสามเฟสได้
ก็จะรองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่
ถูกต้อง
overload มากขึ้นครับ
ใช่เลยครับใช่เลยครับ
อ่าตอนนี้เรามาอยู่กันในภายในเนาะเย็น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 กันแต่เราต้องอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคำว่า
ครับผม
Britloft ก่อนแล้วกันนะครับ
อืม
Britloft เนี่ยก็มาจากคำว่า British ผสมคำว่า loft นะครับอ่าก็จะเป็นการนำเหมือนกับว่ากลิ่นอาย
อ่าฮะ อืม
ของสไตล์อังกฤษสไตล์ยุโรปแบบที่มันเท่ๆเนาะจะมีการใช้อิฐขนาดใหญ่อะไรเงี้ยมาผสมกับคำว่า
ครับ อ่า
loft นะครับก็จะได้เป็นตัวหน้ากากมีฟาทรง facade ก็จะทำให้
อ่า ตัวนี้ก็คือ อ่า facade ที่เราบอกว่ามันมี
อ่า
character เอกลักษณ์เฉพาะตัวเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยคือเขาไม่ได้ยกเอามาดื้อๆเลย
ใช่ครับ
มีการเอามา
ใช่
improvise มีการมาปรับให้มันเอ่อเข้ากับบริบทของคนใช้งานปัจจุบันมีความทันสมัยมากขึ้น
อืม
มีความชิคอย่างเรื่องของตะแกรงเหล็ก facade ที่เราเห็นเนี่ยครับ มันก็จะมีการ
อ่าอ่าเส้นเฉียงเหรอ
อ่าใช้เป็นสี copper สีทองแดงเข้ามาซึ่งมันจะฉีกหนีกับ
อ่าฮะ
loft แบบเดิมที่เป็นเหล็กสีดำ
ครับ
อืมแล้วเราก็พูดในรายการ Theroommaker เสมอเรามีพูดเรื่อง
ครับ
facade ไปแล้วแต่
อืม
Theroommaker เนี่ยพยายามจะบอกเสมอว่าเฮ้ย facade ไม่ได้ทำเพื่อความสวยงามอย่างเดียวมันยังมีประโยชน์ใช้สอยอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นว่าการทำตะแกรงอ่ะมันจะช่วยกันความร้อนหรือว่าการที่เขาใช้อิฐในการเหมือนกับว่า
ครับ
double skin อ๋อก็คือว่าทำทำให้บ้านเนี่ยเย็นขึ้นมีสอง layer นะครับกันความร้อนได้นั่นแหละนะครับสไตล์เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาพูดเรื่องฟังก์ชันกันดีกว่าค่อยๆเจาะดู
ครับ สอง layer ครับ อ่า ครับเรื่อง อ่า ต้องถามคุณเกณฑ์เลยว่าฟังก์ชันข้างในเนี่ยวางให้เป็นไงบ้าง
จาก foyer เข้ามาตรงนี้จะเป็นส่วนพักคอยนะครับ
ครับ
อืม
เล็กๆมุมน่ารักน่ารักส่วนอันนี้ก็จะเป็น dining area นะครับคือจริงๆเราให้ไซส์ที่สำหรับแปดคนขึ้นไปบ้านเดี๋ยวนี้เหมือนว่าถ้าเป็นบ้านแฝดทาวน์โฮมมันจะไม่มี
อ่า
area ขนาดตั้งโต๊ะขนาดไซส์นี้แต่ว่าเราทำให้พื้นที่มันได้ขนาดนี้เลยนะครับ
อ่า อ่าใช้งานได้แบบว่า โอ้เรียกเพื่อนมานี่สบาย
ใช่ครับใช่ครับ
อ่านะครับก็จะมีความไฮไลท์แล้วกันนะครับ
ครับ
ใช่ใช่
ว่าเอ๊ะแล้วทำไมตรงนี้จะต้องทำให้พิเศษหน่อยเพราะว่าที่โครงการ
ใช่ครับ
Britloft นะครับก็จะเป็นการใช้ double volume แบบนี้
ใช่ครับ
อืม
นะครับเป็น
อืม
โห double space นี่คือ
โถง สูงมีกระจก
ใช่ครับ
ได้แสงเข้ามาตอนกลางวันนี่แทบจะไม่ต้องเปิดไฟเลย
ถูกต้อง ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายก็คือจะเป็นครัว
อืมอืม
ครัว
อ่ะ
เนาะ
อันนี้เราเราทำเป็น
ตามมาดูหน่อย
pantry เนาะ pantry ก็จะมี
ครับ
island
อืม
คือนึกภาพสมมติคุณป้างเป็นเชฟโอมากาเสะอะไรอย่างนี้
ครับครับ
เฮ้ยโอมากาเสะด้วย
ทำที่บ้านเออ
เฮ้ย
ได้
จริงๆ มันไม่ได้เป็นแค่ที่เตรียมอาหาร
ครับ
ครับ
กิจกรรมครอบครัวเด็กๆ นั่งกินข้าวตอนเช้านะครับ
อืมใช่
อ่า
ทำการบ้านอะไรเงี้ยคุยกันอะไรเงี้ยก็ได้
นั่งจิบกาแฟตอนเช้าอย่างนี้ได้
อ่า
นะครับแต่ตรงนี้มันก็จะเป็นครัวเป็นแบบแพนที่แล้วกันคือเป็นครัวฝรั่งนะส่วนใหญ่การทำครัวแบบนี้ที่เขาเตรียมพื้นที่ไว้ให้เนี่ย
ครับผมใช่ครับ อืม
ควรจะเอาครัวมาลงให้ถูกประเภทด้วยนะครับ
ครับผมอ่าเดี๋ยวก่อนที่คุณจะพูดตอนนี้เขาถามคุณเกณฑ์เข้ามาแล้วว่าโหอย่างนี้ไม่ร้อนไม่เปลืองแอร์เหรอ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ อ่า
โอเคเออเรา
อ๋อ
ครับ
ก็มีฟังก์ชันคือมีมีตัวม่านนะครับ
อ่า
นะครับม่านไฟฟ้าปิดเปิดได้
อ่า ก่อนเราจะกดก็ต้องโทรขึ้นไปบอกข้างบนคอยรูดก่อน
<laughs> ไอ้ใช่มันเป็นไฟฟ้าก็เป็นทางเลือกได้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่เป็นทางเลือกได้ใช่
ใช่
อ่า
คือคือคนแบบคิดว่าสกายไลท์มันจะร้อนไหมอะไรเงี้ย
ร้อนแหละต้องบอกว่าร้อนอ่า
อ๋อร้อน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 
ร้อน
แต่แต่เราก็คิดมาแล้วว่าข้อดีข้อเสียธรรมชาติมันมีมันมีร้อนมัน
ครับ
อ่าฮะ
ก็ต้องมีตอนที่ไม่ร้อน
โอเค ใช่ครับ
ใช่มันจะมีพื้นที่ข้างบ้านได้อีกนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นงาน hardscape ก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
ก็คือว่าจะเป็นต่อเติมออกมา จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นๆก็ได้หรือว่ามีบางทีเราอยู่กันในบ้านขนาดนี้บางทีมีกันหลาย
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้อง
gen พ่อแม่ผมชอบปลูกผักสวนครัว
ครับ ครับผม
ซัดได้เลยเต็มที่นะครับอ่าแล้วเราก็มาดูพามาดูในโซนใช้งานกันนิดนึงแล้วกัน
ใช่
อย่างที่บอกว่าตรงนี้มีครัวไทย ซึ่งตรงนี้ก็จะทำจริงๆทำเป็นประตูแบบไหนก็ได้ก็ดีไซน์เอานะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สเลยนะครับ แล้วก็มีหูดูดควันตรงนี้ คือจะเป็นการแยกเวลาที่คุณผู้ชมอยากจะทำอาหารหนักก็แยกมาทำตรงนี้ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็แยกมาอย่างดีไม่ใช่มีแต่ครัวอย่างเดียวนะครับ
ครับผม
ก็สามารถทำเป็นมุมซักล้างวางเครื่องซักพงเครื่องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ก็คือตรงนี้ใช้งานจริงอะแหละเนาะอันนี้เอาไว้โชว์สวยๆนะครับแล้วก็
ใช่
ใช่ครับ
ใช้งานจริงข้างนอก
ใช่ครับ
โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนไฮไลท์ที่เป็นโซนบริเวณชั้นหนึ่งแล้วกันนะครับ
นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเราอยู่ในห้องอเนกประสงค์แล้วกันนะครับที่จะมองออกไปเห็นโถงข้างล่างได้นะบางทีมันอาจจะเป็นแบบเหมาะกับยุคนี้ไหมบางทีเราทำงาน
ครับ อืม
work from home กัน สามีภรรยาอาจจะแยกโซนกันทำงานก็ได้นะครับ แต่ยังสามารถเหมือนอยู่ในบ้านแล้วก็เหมือนมองเห็นกันอยู่เนาะ
ครับ
ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันดีๆแล้วกันที่เดี๋ยวนี้ property ต่างๆ เหมือนทำ option แบบนี้เพิ่มขึ้นมาในบ้าน
ต้องถามคุณเกณฑ์ว่าปกติเนี่ยที่ที่เราเห็นฟังก์ชันแบบเนี้ย
อืม
อืม
ที่ลูกค้าที่มาซื้อส่วนใหญ่เขาทำเป็นห้องอะไรกัน
ก็ยังเป็นห้องทำงานอยู่ครับ
แปลว่าเดี๋ยวนี้พฤติกรรมทุกคนแทบจะมีที่ทำงานที่บ้านเนาะ
ใช่ใช่ใช่อยู่บ้านเป็นหลักเลยอะครับ
อืม อ่าก็สามารถเซตได้เมื่อกี้จะเป็นอะไรนะห้องทำงานก็ได้หรืออันนี้เซตไว้เป็นลักษณะของ
อ่า เขาทำมันก็ได้
Family Room แล้วกัน
ใช่ครับ
จริงๆมันมันแทบจะได้หมดเพราะมันมีห้องน้ำในตัว
อะไรอย่างเงี้ยเล่นกันได้
ถูกต้อง
เนาะ
หรือเป็นห้องนอนก็ได้เหรอ
เออ
ห้องนอนก็ได้ครับ
ใช่ บางคนแบบแบบอยู่หลายคนจริงๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่
จะต้องกั้นขึ้นมาทำเป็นห้องนอนก็สามารถเพราะมันมีห้องน้ำอยู่แล้วอะไร
ใช่
อ่าโอ
เงี้ย เฮ้ยผมเพิ่งเห็นพวกใต้ท้องบันไดเนี่ยมันเท่ว่ะมันแบบ
อ๋อนี่เลยนี่อันนี้เราตั้งใจจะโชว์
เนาะ
ครับ
โครงสร้างบันได
จริงๆต้องบอกว่าไองานโชว์เนี้ยมันยากกว่างานปิดนะ
โอ้ยากมาก
เพราะว่างานไองานปิดที่คุณเห็นปิดฝ้าอย่างเงี้ยไอ้พวกนั้นทำหยาบๆแล้วก็
อืม
ครับ
ปิดไป
ใช่ครับ
แต่พวกเนี้ยใช่แต่พวกเนี้ยมันต้องเนียบเราก็ต้องเนี่ยตั้งใจโชว์เหล็ก
อืมทำไว
ใช่ครับ
โชว์โชว์สกรูโชว์อะไรเงี้ย
ๆอ่าหรือแม้แต่การองค์การออฟอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาเก็บทุกเม็ดเนาะ
อ่า คือมันจะให้เห็นเลยว่า feeling ของความเป็น loft เนี่ยมันมันมันมีอยู่
ครับ
ใช่ครับ
ในบ้านแล้วก็ไม่ได้ loft แบบหนักจนเกินไปจนรู้สึกว่าสกปรกอ่ะเออบางทีเราไปเที่ยวร้านกาแฟหรืออะไรมันคนละแบบนะนั่นคือคือ
อืมครับ
loft แบบนั้นคือมัน
มันอยู่อาศัยไม่ได้จริง
มันดัก เออมัน dark ได้แต่มันนอนไม่ได้นะครับอันนี้มันยังแบบเฮ้ยสะอาดเป็น
อ่า
loft ที่เนี้ยบ
เข้ามาสู่ห้องนอนแรกที่เราพามาดูกันนะครับ
ครับผม
ก็จะมีความใหญ่เลยน่านอนมากอ่านะครับ แล้วตรงนี้มันจะเป็นเหมือน master bed เลยนั่นแหละ เพราะว่ามีห้องน้ำและห้องแต่งตัวได้ในตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นยังไง
เฮ้ยผมชอบห้องแต่งตัวมากเลย walk in closet เขาเนี่ยมันมีทางทำเป็นซุ้มโค้งเข้าได้สองทางเลย
ครับ
ครับ
อ่า
อ่าเข้าไปแล้วเขาก็ใช้ผนังตรงเนี้ยทำเป็นเป็นเหมือน island ตรงกลาง
ครับ
ใช่ครับ
เออแล้วเราก็สามารถที่จะแบบเอ้ยเดินเข้าทางไหนก็ได้ซึ่งในความเป็นจริงเวลาเราอยู่จริงเนี่ยเราจะกั้นหรือไม่กั้นก็ได้เนาะเพราะแอร์มันเพียงพอหรือว่าถ้าเป็นผมผมอยากได้
ถูกต้องครับ ใช่
feel แบบห้องเสื้อผมอาจจะกั้นเป็นม่านมันก็จะดูบางๆแล้วเวลาเปิดก็เปิดได้สุดไม่น่าเชื่อว่าแบบมันจะมี
อ่า
walk in ที่มันใช้งานได้จริงอ่ะ
อันนี้ก็คือ
เนาะแล้วดี
layout layout จัดไว้ได้เป็นไอเดียได้อย่างดีนะครับก็เอาอย่างแรกก่อนต้องให้เครดิตว่าพื้นที่เขาเนี่ยมีใหญ่
ครับผม ครับ
ก็คือห้องนอนเนี่ย พื้นที่ทางเดินระหว่างเตียงนอนกับตรงผนังเนี่ยเหลือๆเลยวางทีวีแขวนผนังได้
ครับ
แล้วพอมาตรงนี้อีกก็ใหญ่อีกก็คือทำเป็น
ใช่
walk in closet ได้เต็มๆ มี walk in closet แบบนี้ซึ่งก็ใช้งานได้ผมว่าสองคนเหลือๆเลยอะเนาะ
ครับ
อ่า
อืม
นะครับแล้วก็พาไปดูในห้องน้ำนิดนึงดีกว่าพี่สำหรับในห้องน้ำให้มาก็ขนาดใหญ่อย่างที่เราบอกครับผู้ชาย
ครับ ครับ
ใช่
ยืนกันสามคนเนี่ยพื้นที่เหลือ
อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็มีอ่างได้ด้วยวางอ่างได้ด้วยนะ
ใช่
เออผมชอบวิธีการวางอ่างแล้ว
ครับ
ใช่
ฟังก์ชันเข้าผนังก็อีกเรื่องหนึ่งแต่บางทีถ้าอยากเก๋อยากเท่มันก็ต้องแบบ
ครับ อืม
อย่างนี้แหละ
พอดีอ่ะเออแล้วที่สำคัญคือโอ้โหเขาเขาคิดมาแล้วว่าประตูมันแบบฟึบพอดีอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ครับ
พลิกกลับมุมต่อมานอกจากอ่างก็จะมีนี่เลยนะครับเคาน์เตอร์
ใช่ครับ
เฮ้ยฝั่งนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าคุณเกณฑ์ทำไมมันไฮทงไฮเทคสักขนาด
ยังไง
เอาแน่นอนครับ
นี้
เล่นซิเล่นซิ
อันนี้นี่เราสามารถฝากเงินเข้าไปในนี้ได้เลยหรือ
อ๋อ
เพราะ
เปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ว่า
ครับมันเป็นยังไงบ้างอันนี้
อันนี้เป็น smart mirror สามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงระหว่างระหว่างอาบน้ำทำอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ๋อแปลว่าไม่ต้องมีลำโพง
ใช่มีอันนี้เปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงคือลำโพงมันฝังในตัวเนี่ย
ครับอืม
อ๋อ มาแล้วนะครับสู่โซนที่เรียกว่าชั้นสามแล้วกัน
ชั้นสาม
นะครับชั้นสามมีไฮไลท์ยังไงนะครับคุณเก่ง
ชั้น loft นะครับคือตัวนี้เราดีไซน์ยกฝ้าขึ้นไปให้เลย
ครับ
อืม
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าอยากจะเติม loft เนี่ยก็คือไม่ต้องรื้อฝ้างานระบบอะไรอยู่ข้างบนหมดแล้วตอนนี้เราทำตั้งใจทำบ้านตัวอย่างโชว์ไว้เลยว่า
อ่า ครับ
ทำ loft จริงๆเนี่ยมันขึ้นไปยืนข้างบนได้นะแล้วพื้นที่ตรงนี้
ถ้าถ้าเป็น standard เนี่ยมันจะมีจบแค่นี้ถูกป่ะครับ
เปิดโล่ง ไม่ไม่ไม่เรา
อ๋อเปิดเลยเปิด
ขึ้นข้างบนใช่
เปิดขึ้นไปเลยนะครับอ่าก็จะ
เลย
อืม
อยากได้เป็นแบบสูงโปร่งก็ได้หรือจะทำเป็น
ใช่
อ่า
สองชั้นเป็นจริงๆถ้าสับเนี่ยมันเรียกว่า duplex ก็ได้ใช่ไหม
duplex
ใช่
มันเซอร์ไพรส์นะคือคือเราไม่คิดว่าบ้านหนึ่งหลังเนี่ย
ครับ
อืม
ครับ
มันจะมี duplex ชั้นหนึ่งแล้วแล้วยังมี
ใช่
duplex ชั้นสามอีก
อ่าผมว่าที่เนี่ยคิดมาครบแล้วคือสังเกตชั้นหนึ่งอ่ะก็จะเหมือนแบบ
ครับ
formal หน่อย
ครับ
อืม
อ่าเป็นทางการนิดนึงอยู่อาศัยกันได้หลายคน
อืม
ครับ
พอมาในชั้นสักห้องนอนชั้นสอง
อืม
ก็จะเริ่มเป็นแบบว่าเฉี่ยวขึ้นเริ่มเป็นตัวเองขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับแต่ชั้นสามจริงๆผมมองเป็นเป็นลูก
ครับ
อืม
ไม่รู้สิผมผมมาเห็นสไตล์ไอเดียการตกแต่งหรือความสนุกของสองชั้นอะไร
ใช่
ครับครับ
อย่างเงี้ยผมจะรู้สึกถึงความที่แบบเออถ้าผมแบบมีลูกสักสองคนเนาะแล้วก็มาอยู่กันข้างบนนี้ก็เป็นส่วนเป็นสัดส่วนดี
อ่า
อ่าประมาณ
ช่วง work from home เด็กไม่ได้ไปโรงเรียนอะไรเงี้ยนะ
อืม
ครับ
แล้วแบบพี่น้องต้องอยู่บ้านทั้งวันอะไรเงี้ยก็คือดีไซน์เผื่อไว้เลยจะทำเป็นห้องนอนสองห้องก็ได้แล้วตรงนี้ก็เป็น
อืม ครับ
common area ของเขานั่งทำการบ้านอ่านหนังสือหรืออยู่
อ๋อ
อ่า
อยู่ในบ้านทั้งวันได้อะไรเงี้ยเราอยากจัดให้มีในบ้านนะมีครบทุกวัย
อืม
อ่าฮะ
มีครบทุกวัย
ครับ
ครับ
อืม
ก็อาจจะเป็นเหมาะสมกับกลุ่ม target แล้วกันเนาะเพราะจริงๆผมมองหาสมมติถ้าใครกำลังหาบ้านอย่างนี้อยู่แล้วกันเอาตามตรง
ครับ ครับ
ถ้าทาวน์โฮมอาจจะเป็นแบบเริ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ
first jobber เริ่มทำงานหรือเก็บตังค์มาสักระยะหนึ่งแต่เอ๊ะฉันจะกระโดดไปบ้านเดี่ยวบางทีบ้านเดี่ยวแพงเกินเนาะไม่ไหวนะครับอ่ะก็มาซื้อเป็นลักษณะของบ้านแฝดแบบนี้ได้ซึ่ง
ใช่ใช่ อืม ถูก ใช่ ใช่ครับ
อืม
สามชั้นครึ่ง
ใช่ครับ
ให้ฟังก์ชันจัดเต็มแบบนี้ผมว่าโอ้โหเพียงพอเลย
ถ้าสมมติครอบครัวสองคนลูกหนึ่งคนนี้แบบเรียกได้ว่าโคตรสบาย
ครับ ครับใช่ครับ
มีห้องทำงานได้มีเพื่อนมาได้นานๆญาติมานอนทีโอ้โหสบาย
ครับ ครับ
โอ้โหชิลเลยอ่ะเรามาสรุปกันนะครับจริงๆผมว่าโครงการ
ถูก
Britloft แล้วกันนะว่าเป็นโครงการที่ใส่ใจทุกรายละเอียดอะ ให้คนที่แบบอยากจะมีบ้านแล้วกัน แล้วก็คิดหลาย ๆ อย่างมาจบแล้วเนาะใ
ครับ อืม
อ่า
ช่ไหมครับอ่ะคุณเห็นว่าไงครับสตรงสไตล์
สรุปสรุปของผมนะก็คือว่าเอ่อเท่าที่ดูเนี่ยผมชอบดีไซน์
ครับ
อ่าฮะ
character มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวกับกับถ้าเราเคยเห็นโครงการหลายอันส่วนใหญ่มันก็จะเห็นเป็น
อืม
pattern แหละแต่ว่าอันเนี้ยมันก็มี character เฉพาะตัวเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่
ครับอืม ครับ
อืม
นะครับผมที่มีไลฟ์สไตล์ที่แบบเข้ากับยุคสมัยนี้แล้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่แบบบางทีที่แบบถ้าเกิดจะไปคิดจะ
อืม
renovate หรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าแบบสมมติไปซื้อบ้านเก่ามา
ครับ
ครับ
แถวนี้ก็ต้องมีแบบแปดเก้าล้านอะไรเงี้ย
ครับ
อ่าอ่า
ครับจ้างดีไซเนอร์อีกประมาณแบบ
อ่าสี่ห้าล้าน
ครึ่งล้านทำอีก
อืม
อ่า
โอ้โหเบ็ดเสร็จอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ตอบโจทย์
ครับ
ครับ
ว่าแบบคุณก็สามารถได้แบบอะไรที่ตอบความต้องการของคุณได้ไม่ยากเลย
ครับ
อ่า
อ่านะครับอันนี้คือโครงการนี้เริ่มต้นเท่าไหร่ครับตอนนี้
สิบสี่จุดเก้าครับผม
สิบสี่จุดเก้าล้านนะครับอ่ะก็เป็นเหมือนว่าใครที่มองหาที่อยู่อาศัยที่ผมว่าจบแล้วกัน
ใช่ครับ ครับ
ครับ
นะครับจบจบในที่นี้คือคุณอยู่ในเมืองอยู่แถวเกษตรนี่เลย
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็ได้แบบบ้านที่แบบสามชั้นครึ่งแบบนี้นะครับแต่ยังไม่ต้องไปยังอย่าไปนับขนาดบ้านเดี่ยวหลังใหญ่อะไรขนาดนั้นเนาะอ่ะตรงนี้ผมว่าการอยู่อาศัยก็เพียงพอแล้ว
ครับ อ่า โอ้ยบ้านบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ถ้าคนอยู่แถวนี้รู้อยู่แล้วว่ามันสามสิบ
ใช่
สามสิบ
สามสิบขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
และยังมีบางอย่างอีกที่ไม่ได้พูดถึงแล้วกันอย่างเช่นว่าจะมีระบบ
ครับ
Home Automation ด้วยใช่ไหมครับจะเป็นยังไงครับอันนี้
ใช่ถูกต้องครับ Home Automation เนี่ยคือเราเซตระบบทางบ้านไว้สำหรับในกรณีที่ไว้ควบคุมแสงสว่างแอร์
อืม
อืม
ผ้าม่านแล้วก็วิธีทำงานก็จะง่ายๆก็คือทุกอันในบ้านเนี่ยเชื่อมต่อด้วยระบบ
ครับ
Wi-Fi ผ่านมือ
อ่า
ครับ
ถือ
ครับ
ครับ
เซตเวลาก่อนจะถึงบ้านแล้วให้เปิดแอร์เปิดผ้าม่านก็ได้หรือเราไม่อยู่บ้านปุ๊บสมมติไปต่างจังหวัด
ครับ ครับ
เราก็อยากจะให้ผ้าม่านมันปิดเปิดเป็นเวลาก็ตั้ง
อ่า
อ่า
ได้อย่างเงี้ยครับ
อ่าอืม
ข้อดีเนี่ยนี่คือข้อดีที่ให้มากับบ้านเลยเพราะว่าเห็นหลายหลังไปทำ
อ่า
ใช่ครับ
สายไฟมาที่หลังนี่มันซ่อนไม่ได้ไง
ถูกใช่
มันลุงลังอ่ะเออมันลุงลังพลุงพลังอันนี้ก็คือคิดมาจบแล้ว
ตายเขาเรียกว่าตายทีหลัง
ใช่ระบบระบบภายในบ้านเราก็จะเดิน
ก็สามารถใช้งานได้
neutral ไว้ให้ด้วย
อ่านะครับ
อืม
ครับผม
อ่าผมว่าดูกันมาขนาดนี้กับบ้านราคาเริ่มต้นสิบสี่จุดเก้า
ครับ
ล้านนะครับผมว่าคุณผู้ชมคงมีมุมที่ชอบเป็นพิเศษพิเศษแล้วกันคอมเมนต์
ครับ
อ่า
เรามาบอกหน่อยแล้วกันว่าเอ๊ะชอบมุมนั้นจังชอบมุมนี้จังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันไหนที่วันนี้เรามีข้อจำกัดทางการทำคลิปแล้วกันเรา
ใช่
ครับ
คงเล่าละเอียดไม่ได้ทั้งหมดอยากจะให้แวะมานะครับที่
ครับ
sales gallery ของที่โครงการ
ครับ
Britloft นะครับก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะก็จะมีพนักงานมีเซลล์อะไรคอยแนะนำ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มาถามเขาเรียกว่ารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับหรืออยากจะเดินดูบ้านเปล่าก็ตามสบายเลยว่าเอ๊ะฉันจะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อ่า
แต่งอะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
หรือจะไปรอกับน้องๆที่มอเกษตรแล้วโทรเรียกคุณเกณฑ์ไปรับก็ได้
อ๋อ Move me Move me ใช่ไหม
นะ
อ้าวมูฟมีนะ
ครับ
อ่า
มูฟมีนะอ่ะก็สะดวกง่ายดายแล้วกันนะครับวันนี้
ใช่ครับ
Theroommaker ที่เรียกได้ว่าเป็นการรีวิวแล้วกัน
ครับ
วันนี้ก็แหมไปตั้งแต่มอเกษตรมาถึงนี่เนาะ
อ่า
ใช่
ครับ
ผมว่าสนุกเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันที่พาคุณผู้ชมมาดู
ไปดูเออจริงๆต้องบอกว่าเราชอบมากเลยในการที่จะไปดูดีไซน์คนอื่น
อืม
ครับ
ครับ
เพราะว่าบางอย่างดีเราไม่ต้องคิดเองเสียเวลาเราก็ลอกเอา
ครับ
สำหรับวันนี้ Theroommaker และคุณเกณฑ์จาก Britloft นะครับต้องขอลาไปก่อน
ครับ
สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมของโครงการ Britloft ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในแคปชั่นวิดีโอนี้นะครับ คุณสามารถไปกดดู location ไปดูรายละเอียดของโครงการได้นะครับสำหรับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
ับ
ครับ
ับ